ปฏิบัติตามธรรมชาติรับรู้สรรพสิ่ง โลภมากลาภหาย มักน้อยได้มาก ใฝ่หาคุณธรรมเข้าใกล้ธรรมชาติเข้าใกล้ความเป็นจริง เขย่งก้าวยืนได้ไม่นาน สรรพสิ่งหมุนเวียนตลอดกาลไม่หยุดนิ่ง ความหนักแน่นเป็นพื้นฐานของความไม่ประมาท ทำดีไม่ทิ้งร่องรอย หากไม่เคารพครูอาจารย์แม้ฉลาดกลับเลอะเลือนได้ ความเรียบง่ายเป็นคุณธรรมนิรันดร์ คิดใช้กำลังไม่อาจยึดครองได้ ต้องใช้ศาสตร์และศิลป์ งานสำเร็จไม่ทิ้งร่องรอย อาวุธเป็นสิ่งอัปมงคล มงคลนิยมซ้ายเรื่องฌาปนกิจเลวร้ายนิยมขวา ความเรียบง่ายเป็นอมตะพึงหยุดแต่พอควร รู้จักผู้อื่นเป็นผู้มีปัญญา รู้จักตนเองเป็นผู้ล้ำเลิศ ชนะผู้อื่นเป็นผู้มีกำลัง ชนะตนเองเป็นผู้เข้มแข็ง มีปณิธานจึงรุดหน้า รู้จักพอจึงมั่งมี เข้าใจพลิกแพลงจึงประสบผลสำเร็จ ปัญญาที่ยิ่งใหญ่แฝงความล้ำลึก รักษาความเรียบง่ายไร้นาม สร้างคุณธรรมด้วยใจรัก ดินไม่นิ่งอย่าพิงพัง ทวนวิถีคือการเคลื่อนไหวของเต๋า